เฮ้ summoner ก็ยินดีต้อนรับ summoner ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำทีมลงหลุมมิตินะครับ ซึ่งเป็นหลุมมิติใหม่สำหรับเจ้า วากาบอลลมนะครับ ก็จะเป็นทีมสำหรับลม เอ้ย ก็จะเป็นทีมสำหรับลงเก็บ เอ เอ็กซ์ พี ให้กับเจ้าวากาบอลลมนะครับ ในชั้น ห้า นะครับ จะมีตัวอะไรบ้างนั้นก็มาดูกันเลยครับ ก็ตัวที่ผมใช้ก็มี สาม ตัวนี้นะครับ หนึ่งก็คือลาพิษครับ ลาพิษจะใส่เป็น stun แล้วก็โต้กลับนะครับ แล้วก็มีอินุกามิไฟ awake ขั้นสองนะครับ อินุไฟ awake ขั้นสองก็จะใส่ rune โต้กลับกับดูดเลือดนะครับ แล้วก็อินุกามิแสง awake ขั้นสองนะครับ ก็จะใส่ rune อี เอ็กซ์ แล้วก็โต้กลับนะครับ ใช่ป่าวะ ไม่ไม่แน่ใจ rune เหมือนกัน ส่วนเจ้ารอยหรือวากาบอลลมเนี่ย ก็จะใส่ rune อี เอ็กซ์ โต้กลับนะครับ มาเรามาดู rune และ status นะครับ ก็จะเป็น rune และ status ที่ค่อนข้างแน่นนะครับ ก็คือเพื่อนๆจะต้องมี rune ระดับหนึ่งนะครับ ถึงจะฟาร์มได้ โอเค เจ้าลาพิษนะครับ ก็จะเป็น stun โต้กลับนะครับ ก็ stat ก็ประมาณนี้เลย speed cri damage attack นะครับ แล้วก็ช่อง หนึ่งสามห้า เน้นเป็น cri rate แล้วก็ เอ ที เค นะครับ โอเค เอ่อ ต่อไปเจ้าอินุกามิไฟนะครับ อินุกามิไฟนี่ผมใช้เป็นดูดเลือดแล้วก็โต้กลับนะครับ ก็ Attack นะครับ cri damage แล้วก็ Attack นะครับ ช่อง หนึ่งสามห้า ก็จะเป็นเน้นเป็น cri rate cri damage แล้วก็ Attack นะครับ นี่ครับ โอเค แล้วก็ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามก็คืออินุแสง <coughs> อินุแสงก็ อ๋อ ไม่ใช่ อี เอ็กซ์ โต้กลับแฮะ rune ไม่ครบเซต โอเค ก็จะเป็น rune อี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ไม่มีเซตนะครับ ก็จะเป็น speed เอช พี แม่นยำนะครับ เพื่อนๆทำแม่นยำสูงๆหน่อยนะครับ สัก แปดสิบห้า ถ้า แปดสิบห้า ได้จะดีมากเลย เพราะว่าขนาดผมแม่นเกิน แปดสิบห้า เนี่ย ก็ยังลบไม่ค่อยจะติดเลยเนาะ เหมือนต้านมันเยอะนะ เจ้าวากาบอลไฟเนี่ยนะครับ โอเค ก็ยังไง ตัวที่สามก็เจ้าวากาบอลลม เอ้ย ตัวที่สี่ก็เป็น อี เอ็กซ์ โต้กลับนะครับ rune ก็ประมาณนี้ เอช พี Defense เอช พี นะครับ rune ที่เหลือก็เน้น เอช พี นะครับ โอเค ก็นี่นะครับ ผลจากการสู้ก็ อันนี้เป็นการสู้ครั้งแรกเลยครับ ก็เวลาที่ดีที่สุดนะครับ ก็ ห้าสิบสอง วินะครับ แล้วก็ค่าเฉลี่ย สิบ รอบก็รอบละประมาณ หนึ่ง นาที สาม วินาทีนะครับ ก็มีต-ตามนี้เลยนะครับ ก็จะเลื่อนให้ดูช้าๆนะครับ โอเค ก็ อ่ะ ลองลงให้ดูแบบเต็มๆสักรอบหนึ่ง ก็จะตีบอสเลยนะครับ ถ้าดวงดี ถ้าดวงดีนะครับ แบบ บอสไม่ใช้ skill สอง ไม่ไม่ใช้ skill สามเลยอะก็จะไวนะครับ แต่ถ้าบอสใช้ skill สามอ่ะ มันก็จะช้าลงหน่อย ถ้าบอสใช้ skill สามและอีนุลบได้ก็ยังไม่นานมาก แต่ถ้าใช้ skill สามแล้วอีนุลบไม่ได้สักทีอย่างเงี้ย มันก็ใช้เวลานานนะครับ เพราะว่า มันมีทั้งภูมิคุ้มกันแล้วก็เกราะเนาะ ทำให้ทำ damage ได้ไม่ค่อยมากนักเนาะ แต่ถ้าตาไหน ลดเกจบอสติด บอสไม่ได้ขยับอย่างเงี้ย แล้วทำ damage ไปเรื่อยๆ แล้วจบอย่างเงี้ย มันก็จะไวมากเลยเนาะ เนี่ยเห็นไหมตานี้จะลบไม่ติดเนาะ มันก็จะมีตาที่ลบติดก็จะไวหน่อย ถ้าลบไม่ติดก็จะช้านะครับ ส่วนตัวผมว่าทีมนี้ค่อนข้างที่จะ safe นะครับ เพราะว่า ถ้ามันเป็นอินุ rune อื่นน่ะ อินุไฟ rune อื่นมันจะไม่ safe นะครับ แต่ถ้าเป็นดูดเลือดอย่างเงี้ยมันจะ safe เพราะว่า ยังไงอะ ตัว damage อะมันค่อนข้างบางครับ ถ้าลง dungeon มี rune แวมไพร์อย่างเงี้ย มันจะช่วย ประหยัด heal นะครับ ทำให้ลงได้เรื่อยๆเนาะ มา เดี๋ยวตานี้ตาสุดท้าย เอ้ย เดี๋ยวเรามาดูตาที่มันไว แบบบอสไม่ได้ขยับ ต้องมีวันดวงดีของเราบ้างแหละนะ แบบลาพิษตีแล้วลดเกรดเรื่อยๆอย่างเงี้ย บอสไม่ได้ไม่ได้เกรดอะไรอย่างเงี้ย ตามดันก็ลาพิษก็เคลียร์ค่อนข้างไวนะครับ เพราะว่าเป็น skill หมู่ทั้งหมด แล้วก็อีนูก็ลากเพื่อนไปตีทำ damage ค่อนข้างเยอะเนาะ อ่าครั้งนี้ลดเกรดเยอะนะครับ เรามาดูว่าบอสจะได้ขยับไหม โอ้โหลดเกรดไม่ติดนะครับ อ่า แต่อีนูลบได้ทันเวลาพอดีเนาะ ตอนนี้ก็จะนาทีนิดๆแน่นอน หนึ่งนาทีไม่เกินห้าวิ โอเค ก็ สำหรับทีม ลง หลุมมิติใหม่นะครับ ให้เจ้าวากาบอลลมก็ มีประมาณนี้แหละครับ ก็ ต้องใช้รูนเยอะหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ ผู้เล่นใหม่แล้วก็ เพื่อนๆ ระดับกลางทุกคนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ นะ กดไม่ติด